มาต่อกันที่เรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างนะคะ ปกติเนี่ยเครื่องปริ้น3มิติเราเคยได้ยินแล้วนะคะว่าสรรพคุณของเขาสามารถปริ้นสินค้าได้ในหลากหลายรูปแบบและหลากหลายขนาดตั้งแต่เล็กๆ ไปจนถึงสินค้าชิ้นใหญ่ที่เราอาจจะกะเกณฑ์ไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ ล่าสุดนั้นที่ประเทศอังกฤษก็มีการใช้เครื่องปริ้น3มิติเนี่ยแหละค่ะไปผลิตรถเข็นสำหรับคนพิการ ซึ่งบางส่วนนั้นก็สามารถผลิตได้จากเครื่องปริ้น3มิตินี้ และสามารถเฉพาะเจาะจงตามรายบุคคลได้อีกด้วยค่ะ
เก้าอี้และที่วางเท้าที่ผลิตจากเรซินเป็น2ชิ้นส่วนหลักของรถเข็นสำหรับคนพิการที่ได้มาจากปรินเตอร์3มิติ โดยจะต้องมีการสั่งตัดและวัดตัวเป็นพิเศษตามสรีระและความต้องการของผู้ใช้แต่ละคนตามหลักไบโอเมตริกที่มีความยืดหยุ่นรับกับรูปร่าง แผ่นหลัง ความสูง น้ำหนัก และข้อเท้าของผู้ใช้ เพื่อความสบายและความปลอดภัย ช่วยลดความเสี่ยงจากการบาดเจ็บ รถเข็นนี้เพิ่งจะเปิดตัวเป็นครั้งแรกเมื่อไม่นานมานี้โดยนักออกแบบสินค้าชาวอังกฤษ เขาบอกว่ารถเข็นที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันส่วนใหญ่ทำจากโลหะ มีน้ำหนักมาก แต่รถเข็นที่ออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกที่แตกต่างและเบากว่า เหมือนเป็นยานพาหนะมากกว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์
Currently, wheelchairs are
งานออกแบบครั้งนี้เกิดขึ้นจาก ความร่วมมือระหว่างบริษัทด้าน
obviously heavily stigmatized.
การออกแบบและผู้เชี่ยวชาญด้านการ
They're very mechanical, they're seen as medical devices,
พิมพ์ในระบบ3 มิติ
and
ซึ่งมีแผนที่จะผลิตเพื่อจำหน่าย
you speak to any wheelchair user,
โดยจะเปิดให้ลูกค้าสามารถเลือกส่วนประกอบหรือสีสันของรถเข็นผ่านทางแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน
and some of the things that
และจะต้องใช้คู่กับถุงมือที่ออกแบบเป็นพิเศษ ที่ผู้ใช้จะสามารถหมุนล้อรถให้เคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองอย่างสะดวก Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน